ครับสวัสดีครับก็พบกันเช่นเคยครับผมไพฑูรย์ทองสุขครับ นะครับวันนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างนะครับคณะครุศาสตร์และก็คณะวิทยาศาสตร์นะครับตอนนี้โดยเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์ครับกำลังสร้างตึกขึ้นมาใหม่เลยแต่เรามา เจอกับสภาวะน้ำท่วมครับตอนนี้นะครับดูนะครับดูจากสภาพน้ำครับ ดูครับเปียกหมดแล้วครับถ้าเดินลงไปเปียกแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้น้ำสูงมากเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับที่จะเข้ามาคณะครุศาสตร์น้ำก็ได้ท่วมเยอะมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ ดูนะครับขนาดมอไซค์นะครับยังจะท่วมล้อเลยนะครับตอนนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับ วิกฤตน้ำท่วมของเรานี้นะครับ อ่าสูงสูงมากครับดูครับดูครับน้ำน้ำกระเด็นแล้ว นะฮะซึ่งตอนนี้ครับ น้ำก็ยัง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาด เครื่องสูบน้ำอยู่นะครับตอนนี้ถ้า ได้รายงานข่าวไปแล้วถ้าผู้ใจบุญท่านนะครับท่านใดที่อยากจะบริจาคเครื่องสูบน้ำให้กับทาง นะครับคณะครุศาสตร์และก็คณะวิทยาศาสตร์นะครับคนละเครื่องก็ยังดีครับเพื่อจะสูบน้ำออกจากถนนหนทางนะครับก็จะได้เป็นการ เรียนการสอนของครูบาอาจารย์และก็นักศึกษาต่อไปครับ นะครับแล้วมาดูอีกคันหนึ่งครับมาแล้วครับมอไซค์มาอีกคันหนึ่งแล้วครับอยู่ไหนล่ะ อ่านะครับมาอีกแล้วครับคันหนึ่งครับดูครับน้ำท่วมโอ้ โทษทีน้ำท่วมสูงจริงๆครับ ดูครับดูครับ ดูครับท่วมสูงจริงๆครับ ตัวนี้ก็เป็นมอไซค์นะครับ แต่ถ้าอีกสองวันผมเชื่อเลยนะครับถ้าฝนตกมาอีกนี่ ท่วมหมดแน่นอนครับ สวัสดีครับตอนนี้แล้วครับเรากำลังถ่ายทอดสดนะครับจากหน้าครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรานะครับวันนี้เรามาเกาะติด นะครับภาพสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะซึ่ง ท่วมมาเป็นแรมปีแรมเดือนแล้วนะครับ เอาไม่ใช่ท่วมมาประมาณอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้เห็นว่าสถานการณ์น้ำของเรานะครับ เยอะมากนะครับเราไม่สามารถเดินข้ามถนนไปขึ้นรถโดยสารเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ นะฮะหวังว่า ฝนคงจะไม่ตกมาอีกนะครับถ้าตกลงมาอีก คงแย่เลยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาและก็อาจารย์แย่แน่นอนนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ฝากไปถึง ทุกท่านนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับตอนนี้เราสดจาก หน้าคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ปฏิภาณสำเนียงถ่ายภาพไพฑูรย์ทองสุขรายงาน